สนับสนุนโดย โรงแรมผาแดง จังหวัดอุบลราชธานี โทร ศูนย์สี่ห้า สองห้าสี่ หกศูนย์ศูนย์
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ครูนุชมาหูดำฟาร์มเด้อค่ะ มาเบิ่งควายเพิ่นค่ะ เพิ่นเลี้ยงควายเลี้ยงแพะเลี้ยงงัวหลายโต ก็มาเบิ่งซื่อๆเด้อค่ะก็มีเปิดราคาอยู่เด้อค่ะ เป็นโตเถิก เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะค่ะเนาะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว
ถอยลูกถอย
ตัวนี้ชื่อหยังค่ะ
ตัวนี้เจ้าฉุยครับ
เจ้าชุยนี่ละมีลูกโตงามๆนะเจ้าชุยนะคะ
ครับ ครับ พ่อพันธุ์คุมฝูงครับ
พ่อพันธุ์คุมฝูง
แม่นครับ
มีเชื้อมีสายอยู่
ตัวนี้น่า น่าจะเป็น ลูกของ
กรมปศุสัตว์
พ่อกรมปศุสัตว์ครับเพราะว่า
อืมเบิ่งคอติล่ะ
ตอนซื้อมาซื้อนำผู้เฒ่านะครับ
อ๋อค่ะ
เพิ่นก็บ่ได้เก็บใบเก็บหลอดไว้
อ๋อจ้ะ เบิ่งคอเบิ่งคอ
ครับ
คอหนามากค่ะ
คอหนาครับเพิ่น
คอหนามาก ลำตัวหนามากลำตัวสี่เหลี่ยมผืนผ้า
ครับ
ขาใหญ่ เอ่อ <laughs> งามค่ะ งาม งาม
ครับ
พ่อพันธุ์คุมฝูงเพิ่นน่าจะเป็นตัวใดนะ เบิ่งเอาเด้อค่ะลำตัวสวยมาก
ครับ
สวยมากค่ะ เป็นลำตัวที่สวยมาก เหมือนไอ้นั่นเนาะ ถ้าจะเดากับพวก ไอ้เพิ่มโชค ซีพี
ถอยลูกถอย
อืม
ครับ
สวยมากค่ะ ลำตัวนี่สวย ก้นนี่กลมเด้ มาเบิ่งเด้อค่ะ กลม ก้นกลมเด้ อันนี้
ครับ
เปิดอยู่บ่ค่ะ พ่อพันธุ์คุมฝูงตัวนี้
ตัวนี้เปิดครับ
เปิดเท่าใดเนาะ
เปิดราคา เปิดไว้ที่แสนถ้วนครับ
แสนถ้วนเด้อค่ะ แสนถ้วน
ครับ
บางถ่ายกลมเด้ค่ะ เราให้ลูกงามเนาะ เราเห็นลูกเพิ่นแล้ว
ครับมาเบิ่ง มาเบิ่งตัวจริงก่อนได้ครับ
มาเบิ่งโตจริงเด้อค่ะ ในใน
มาเบิ่งตัว
ในนี่มันกล้องนี่มัน
แม่น
กล้องนี่มันน้อย
แม่นครับ เพราะว่าถ้ามาเบิ่งก็สิได้เบิ่งเทิงโตเขาแล้วก็เทิงผลงานเขานำนะครับ
แต่ว่าโตจริง ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า
มาเบิ่ง
อยู่นี่จะมีผลงานเขานำหลายตัวครับ
อืม ค่ะ เบิ่งหน้าเบิ่งตาเบิ่ง นี่บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้ขัดสีฉวีวรรณเด้ยังหล่อปานนี้
แม่นครับเลี้ยง เลี้ยงธรรมชาติครับ
ดื้อ หล่อมากค่ะ หน้าตาก็หล่อ เขาก็งามเชื่องนำ
เชื่องพร้อมครับ เชื่องจับเล่นได้ขี่ได้ครับ
อืมคอตันจือลืออยู่
ครับ
เฮ้ย เร็วดูเท้า ดูเท้า ดูเท้านะ อืม ดูเท้า เท้า <laughs> เท้าก็บ่เคยเห็นดอก เท้าก็สวยค่ะ แจบสวยงาม
ครับ เขาเล่นขี้ตมเข้ามาครับ
ค่ะ บ่ บ่มี บ่ บ่มีที่จะติ ควายตัวนี้บ่มีที่จะติอายุเท่าใดแล้วค่ะ
ครับ สามปีแปดเดือนครับ
สามปีแปดเดือน
ครับ มาอยู่นำครบสามปีพอดี
ครบสามปีพอดีเอามาตอนแปดเดือน
ครับเพราะว่าตอน แม่นครับ ตอนไปเอามาตอนแปดเดือน
อืมตอน ตอนเอามานี่ เอ่อ อันนั้นเพิ่นอยู่บ่ ไอ้เพิ่นเพิ่นรอแบบนี้อยู่บ่
แม่นครับ
อ๋อเพิ่นก็รอแบบนี้
เห็นเห็นแบบว่าท้ายเปิดเปิดหลังตรงตรงนะครับ ก็เลยแบบว่า
อืมค่ะ
เอามาเพื่อที่จะจับสัตว์
ค่ะ
ควายอยู่คอกก็เลยแบบว่าเผื่อพลาดจั่งซี้นะครับเผื่อพลาดเราเบิ่งบ่ทันก็ให้เขาสม
ค่ะ อืมค่ะ
ก็จั่งแบบว่าบ่ได้ <laughs> สมตัวน้อยมาหลอดปอดป่องนะครับ
ค่ะ เอ้
ครับนี่อันนี้ก็เปิดด้วยความจำเป็นครับ
ย
เพราะว่าเขา เขาใหญ่แล้ว เขาแรง
อืม
แบบว่ายามเราเอาไปเช็กสัตว์ตัวเมียควายเราแบบว่าเขา เราดึงเขาบ่ลงนะครับเขามีแต่สิเสียบเลยนะครับ
ค่ะ อืม
แม่น ก็เลย
ค่ะ
ก็เลยปั้นเถิกน้อยขึ้นมาใหม่ไว้เช็กสัตว์
ค่ะ
ตัวนี้ก็เลยจำเป็นต้องเปิดออกไปครับ
ค่ะ ค่ะ มาเอาเด้อพ่อพันธุ์คุมฝูงให้ลูกงามค่ะ
ครับ
ให้ลูกงาม ข้อตัน ข้อหนา หลังตรง หลังตรง ตัวหนา ก้นกลมมาก ก้นกลม ชื่อเจ้าฉุยนะคะ เจ้าฉุย ติดต่อได้ที่คุณ
ป๋อมครับ
คุณป๋อมนะคะ
ครับ
คุณป๋อมเบอร์โทรยังค่ะ
ศูนย์แปดหกครับ
ค่ะ
แปดเจ็ดห้า
ค่ะ
หกเจ็ดสี่สองครับ
ค่ะ
ครับ โทรมา
โทรมาเลยนะคะ
มาถามได้ครับ
ต่อรองได้อยู่บ่
ต่อรองได้นิดหน่อยครับ
นิดหน่อยนะคะ
แม่น
รูปหล่อขนาดนี้เอาแล้ว เอาแล้วดูข้างหลัง <laughs> รูปหล่อขนาดนี้
<laughs>
หลังตรงคอหนา
ครับ
คอตันขนาดนี้อู้เราจะทำมันสวยมากเลย
ครับผม ครับ เลี้ยงบ้านบ้านนะ บ่ได้ให้อาหารเลยเพิ่นนี่
อ๋อค่ะ
กิน เพราะว่าเพิ่นกินหญ้าเก่ง กินธรรมชาติ
อืม
กินบ่เลือกนะครับเพิ่น
ค่ะ หน้าตาก็สวย หน้าตาหล่อ
ครับผม
รอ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 
มาเบิ่งตัวจริงก่อนได้ครับ
มาเบิ่งตัวจริงเด้อค่ะจะทึ่งเลย
แม่นครับเพื่อเพื่อการตัดสินใจ <laughs>
<laughs> ไอ้ไอ้ลึงเพิ่นก็งามเป็นเป็นลึงที่บ่บ่แม่นลึงลูกผสม
ครับ
ค่ะ อืม อ้าว ตัวต่อไปตัวต่อไป
เอาลูกเดียว ใส่ล่ะ
หล่อมากครับ หล่อมากครับ อืมคือหล่อแท้บักหลามันหล่อแท้หล่อคือควายครูนุชนี่ล่ะปานบักทิกเกอร์น้อย มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ยตัวนี้หล่อครับ หล่อ
ตัวนี้เป็นลูกแม่แหล่ครับ
อืม ลูกแม่แหละ
ลูกแม่แหล่กับพ่อพญาทรัพย์ครับ
อ๋อ พ่อกึ้ง
ครับผม
พ่อกึ้ง แม่แหล่แม่แหล่สูงร้อยห้าสิบเด้อค่ะ
ครับ
บ่ธรรมดาและห้าสิบบวกบวกด้วยนะคะตัวนี้จักเดือนละค่ะ
ปี ปีเท่าใดบุนี่ครับ มันต้องเบิ่งในสมุดนะเบิ่งในใบแม่นครับ
ประมาณปีหนึ่งเนาะ
เพราะว่ามัน
แล้วใหญ่เนาะ
มันหลาย โตมันจื่อบ่ได้
ขาก็ใหญ่นะคะขาก็ใหญ่โอ้ยสูงเท่าใดล่ะนี่มันร้อยห้าสิบแล้วบ่
ครับ ตัวนี้บ่ได้วัดเบิ่งจักเทื่อครับ
ค่ะอันนี้ลูกลูกของกึ่งมุกดาหาร
แม่นครับ แม่นครับ มีใบมีหลอดครบครับ
ค่ะมีใบมีหลอดครบ
เพราะว่า แม่นครับ เพราะว่าตัวนี้เกิดอยู่นำเจ้าของ แล้วก็ผสมเองนำครับ
อืมค่ะ ค่ะสวยค่ะขาใหญ่มาก
ครับ
ขาใหญ่แล้วก็หน้าตาดีมากๆหน้าตาดีมาก
เอิก เอิกใหญ่ท้ายเปิดครับตัวนี้
ค่ะโอ้ยไม่มีที่จะติไม่มีที่จะติโอ้ยงาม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 ขาใหญ่โอ้รอรอรอลูกกึ่งนะคะ
ครับผม
ปีกัวเนาะปี
แม่นครับ
ปีกัวสูงเนาะสูงใหญ่
ครับ
สูงใหญ่ก็มาเบิ่งเอาเองนะคะเนาะตัวเท่าใดค่ะเปิดนี่
แม่นครับ ตัวนี้เปิดไว้แปดหมื่นครับ
แปดหมื่นเด้อค่ะแปดหมื่นตัวนี้
แม่นครับ เพราะว่าเขายังน้อยแล้วก็บ่ทันมีผลงาน
ค่ะ
แต่ว่าอนาคตคิดว่า
อืมแม่สูงร้อยห้าสิบบวกเด้อค่ะอันนี้ตัวตัวนี้น่าจับต้องมากเลยเปิดไว้แปดแปดสิบ
ไปไกลอยู่ ครับ ครับ
เปิดไว้แปดสิบ
จะหน้าเอิกใหญ่แรงครับตัวนี้
หน้าเอิกใหญ่ขาก็ใหญ่แห้ง
ครับ
ลูกกึ่งบ่ผิดหวังละค่ะลูกกึ่ง
แม่นครับ
ลูกกึ่งกึ่งนี่เป็นสายสายบ่บ่มีที่มาหรอกลูกกึ่งนี่
<chuckles>
ลูกกึ่งก็เพิ่นเพิ่นเป็นต้นสายอยู่แล้ว
ครับ เชื่องคือกันครับตัวนี้ครับ
เชื่องอืมเชื่องคือแม่นแหละ
เล่นได้ขี่ ครับ เล่นได้ขี่ได้ครับตัวนี้ก็ได้
อ๋อค่ะ
ครับ
มาเบิ่งเอาเด้อค่ะ
แม่นครับ จั่งใดก็มาเบิ่งตัวจริงเอาซะก่อนครับ
ค่ะ
แม่น
หล่อมากตัวนี้หล่อ
ครับ เพราะว่าคันมาเบิ่งตัวจริงก็สิได้จับได้บายนำนะแม่น
อ๋อค่ะ
เราสิได้รู้นิสัยใจคอเขานำ
อืม
ครับ
ค่ะไทยขอเบอร์โทรอีกเทื่อนึงนะคะ
เบอร์โทรครับ ศูนย์แปดหก แปดเจ็ดห้า หกเจ็ดสี่สอง ครับ
อืมค่ะ
ครับผม
หล่อมากครับทั้งสองตัวหล่อมากเลยตัวนั้นแห้งยาวนะ
<chuckles>
ตัวนั้นโตตนสวยงามเพิ่มโชคซี่พี่ไหมเพิ่มโชคซี่พี่ทั้งผลแต่ทั้งนี้กึ่ง
กึ้งครับ
หน้ากึ่งเลยนี่
แม่นครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ
หน้ากึ่งเลยค่ะหน้าตากึ่งเลย
<chuckles> เพราะว่าตัวนี้เป็นลูกเกิดจากคอกเจ้าของนะครับแม่น
สวยมากหล่อมากเนาะ แล้วหน้าหน้าแล้วเอ้ยคือน้องเราเนาะ <laughs> น้องเก่าเจริญล่อเลย
<chuckles>
ตรงตรงตาน่ะ
ครับ
อ่าวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ
ครับ สวัสดีครับ
จบเพียงแค่นี้ก็ขอบคุณคุณป๋อมมากเลยนะคะ
ครับ ครับ
ที่ให้มาชมเยี่ยมชมฟาร์มหูดำอยู่
<laughs> อยู่
ตำแหน่งพิกัดไซค่ะ
อยู่ฟาร์มจะอยู่ดอนเต่าครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ
จะอยู่ จะอยู่ไอ้หย่อนมาทางบ้านหวายครับ
จ้า
แต่ว่าถ้ามาหาก็มาหาอยู่บ้านกุดโจดครับ
จ้า อ๋อ ค่ะ
แม่นครับ เพราะว่าบ้านคนจะอยู่ทางพี้นะครับ
ค่ะโทรมาก่อนก็ได้ค่ะเพราะคุณโนดก็ยัง
แม่นครับโทรมาก่อนก็ได้
หาบ่บ่
<laughs> ฟาร์มกับบ้านมันอยู่ไกลกันครับ ถ้าเขามาก็โทรมาหรือบ่ก็มาบ้านกุดโจดก็เข้ามาร้านป้ายครับร้านเฮ็ดป้าย
<laughs> อ่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ก็จะเจอทันทีครับผมครับ
อยู่ตรงลานป้ายไว้นินเด้อค่ะ ถามเพิ่นเพิ่นเป็นเครือญาติกันเพิ่นเป็นพี่น้องกัน
ครับ
มาลานป้ายไว้นินมาถามก่อนก็ได้ค่ะอยู่บ้านกุดโจดค่ะมื้อนี้ขอลาเพียงเท่านี้เด้อค่ะ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจนะเด้อค่ะ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. You do you love again? Missing you, I'm missing you. Come to me again. Come on, baby, let it go. Make me fine again. Love is you realize. Love is you realize. Make you feel, make you feel, make you feel, make you feel love again.